เสียงน้องสาวเหรอ
ลูกสาวครับลูกสาว
Surprise, motherfucker.
แล้วอยู่ข้างใน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้ม
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
ข้าอยู่สูงกว่าเจ้านะอนาคิน
มันจบแล้วอนาคิน อายุบนที่สูงกว่า
อืมหมดหมด ไปเก็บละอุ้ยรถมา
เบบี้ตู่อยากชนคุณ
เราจะทำตามสัญญา
สวัสดีทุกคนนะครับผม <laughs> ทีมคนอื่นเขาแบบโอ้โหโคตรโหดเลย ทีมจ่านี่แบบ วิ่งเล่นเฉยๆอะ ฮัลโหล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  โอ้คนลงเต็มเลยทุกคน
เอาเลยครับเอาเลยสมศรี
เลือกเลยจะเอาคนไหน หา เอ็ม โฟร์ ให้สมศรีหน่อยหนึ่งกระบอกเร็ว
โอเค
ลูกซองครับเอาไปลูกซอง
ไม่เอาเอาเอาปืน เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เออใครมันบังอาจยิง ตามเสียงปืนไปเลยทุกคนตามเสียงปืนไป นี่นี่มาเลยมาเลยทุกคนตามสมศรีมาเร็ว เดี๋ยวสมศรีแตก อยู่บนบ้านนี่เลยน่ะ บนบ้านที่สมศรีอยู่เนี่ยหมอบแล้ว ตายตาย อุ้ยมี flare ด้วย แป๊บหนึ่งสมศรีมาหาที่ยิง flare ก่อน
ได้เล่นกับเกมเมอร์ด้วย
ป้องด้วยนะปกป้องจ๋าด้วยอย่าให้จ๋าตาย
วันนี้ไม่เปลี่ยนเป็นคุณประยุทธ์นี่ครับวันนี้
เย่ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ได้อยู่ต่อ เฮ้ยระบายผม โอ้โหเสียงใครน่ารักจังเลยอ่ะ เสียงน้องสาวเหรอ
น้องสาวครับน้องสาว
น้องสาวมีแฟนยังเนี่ย
เฮ้ยชิคเดียวเหรอ
โอ้มีน้องสาวสองคนเลยเหรอเนี่ย
ลูกสาวครับลูกสาว
ระวังนะจ่ายังไม่ได้ไปนะจ่ารอ airdrop จ่าอยู่ รอแป๊บนึงจ่ากำลังเก็บ airdrop อยู่
บ้านหลังนี้ครับบ้านหลังนี้
จ่าไปช่วยแล้วรอแป๊บนึง
Marked a location.
ขอบคุณคุณสุภชัยนะครับยี่สิบห้า star ขอบคุณที่ช่วยหยอดกระปุกนะครับ
โอ้น็อกน็อกน็อกโอ้อย่าซ้ำอย่าซ้ำ
อย่าซ้ำโดนซ้ำแล้ว อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน เจ็บเจ็บตัวกระโดดลงมาเจ็บนิดนึง
Hello.
อืมอุตส่าห์ได้เล่นเกมเมอร์อย่างดีเลย
เนี่ย
Surprise, motherfucker.
เมื่อเช้าไม่ได้มาครับทุกคนเมื่อเช้าจ่าตื่นไม่ไหวครับผม ไปทุกคนมีรถหนึ่งคัน ดอกแล้วแน่เลยเนี่ย
Watch out!
รถคันสีเหลือง อุ้ยรถรถรถกี่คนไม่รู้ โอ้เต็มที่เลย ถอยทับก่อนถอยทับก่อน
บ้า
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ฮ่าฮ่า
อุ้ย
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
ล้มไปตัวหนึ่งน่ะบุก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 
ไปกันเลยสิวะ
<coughs> ล้มอีกล้มอีก
เอาสองตัวแล้วกัน
บ้านหลังนี้มี หนึ่งมีกำลังชุบกันอยู่มั้ง
Watch out! Charge!
<coughs>
Okay.
Surprise, motherfucker.
เราอยู่ข้างใน ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มสองล้มสอง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
อยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนินอยู่ล่างเนิน อยู่ล่างเนิน ไปนะไปเลย หมดหมดหมด โอ้โหเป็นไปตามแผน <coughs> วันนี้มาไวครับเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้มา เมื่อเช้านี้อู้ครับเมื่อเช้าตื่นไม่ไหวครับก็เลยมาตอนเย็นเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแต่คนยิงแม่นๆนะผมเล่นยากมากเลยใครที่เพิ่งหัดเล่นใหม่ๆนะบอกเลยว่าโอ้โห นรกชัดๆนะครับผม
Marked a location.
ใครที่เพิ่งหัดเล่นคือแบบบอกว่าแบบเล่นยากมากนะครับ อุ้ย airdrop อยู่บนเขาเลย
คุณนายไปไหนอีกจ่า
คุณนายยังไม่มาน่าจะมาห้าโมงเย็นหรอมั้ง
Watch out!
น่าจะมาตอนห้าโมง มีรถมีรถกำลังจะไปเก็บ airdrop อยู่ข้างหน้าเลย อุ้ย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 
แม่มันจังหอมฉุย อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ฮ่าฮ่า
ตายหมดที่หนึ่งตายหมดที่หนึ่งบนเขามีอีกที่บนเขามีอีกที่ อู้บนเขาโคตรซากเลย
อ้าวเฮ้ย
เขาสูงสูงเลยนะข้างหลังนู่นนะ
Watch out!
อย่าเพิ่งเก็บของนะอย่าเพิ่งเก็บของมีคนอยู่ข้างบนเขาวิ่งลงมาแล้ว ล้มตัวหนึ่ง
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
มองไม่เห็นเลยว่ะ หญ้ามันสูง เอาวิ่งหนีวิ่งหนีตัวหนึ่งวิ่งหนี ล้มอีกล้มอีก
ไม่ขนามือพี่เลย
ยังไม่หมดนะยังไม่หมด เอ้ยอยู่กับจ่าเลย หมดหมดหมด
อย่าเพิ่งเก็บของนะ อย่าเพิ่งเก็บของมีคนอยู่ข้างบนเขา
เบอร์สอง แหมเก็บของชิวเลยนะ เฮ้ยเสียงใครวิ่งมาเนี่ย บ้า
Watch out! I got supplies.
อะไรโอ้ของดีนี่
I need a weapon.
เดี๋ยว ดูรถคันนี้สิใหม่ไหม โอ้รถใหม่เลยคันนี้เอาคันนี้ดีกว่า เอดับ airdrop ไม่ต้องไปเก็บละอุ้ยรถมา
เบบี้ตู่อยากชนคุณ
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ยลงก่อนลงก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ โอ้ยคนชั่วตกใจหมด โอ้ผีหลอก
Watch out!
โอ้รถเต็มเลย ไหนบอกมาห้าโมงเย็นมาเร็วจัง
เอ อบอกว่าสี่โมง
โอ้ยเขาขับรถไปไหนกันหมดเนี่ย
ขี่แป๊บ
โอ้ยเขาขึ้นไปยิงกันบนเขาแล้วไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วย บนเขาบนเขายิงกันอยู่ โอ้บรืน
Charge!
บุกเลยทุกคนบุกบุก โอ้ย รถเป็นไรเนี่ย
รถเป็นยานพาหนะชนิดหนึ่ง
โอ้ย รถเป็นไรเนี่ย
ทำไมไม่เปลี่ยนมาใช้น้ำมันตาจิ้งเหลนล่ะ เดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้แต่น้ำมันจิ้งเหลนพอใช้แล้วเด้าไม่สะดุดเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เสียวทั้งคืน
ขึ้นเขาสูงเลยแล้วกันเราเขาสูงเลยแล้วกันเรา เขากระดูกเขากระดูก โอ้ย ความอีกแล้วโอ้ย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 ไหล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 
Watch out!
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ดูข้างล่างสิน่ะเดี๋ยวจ่าขึ้นไปดูเออขึ้นไปดูข้างบนนี่ก่อนเผื่อมีคนอยู่
Okay.
ข้างบนไม่มีเลย ไอ้ข้างบนมีมีมีหนึ่งตัวมีหนึ่งตัว
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
ล้มล้มล้ม
Watch out! Watch out!
ดูบนหัวไว้ด้วยนะ เนี่ยดูดูตรงขึ้นขึ้นไปบนอ้าว
Marked a location.
อ๋อเกือบตาย
Oh no!
ดูข้างบนนั้นไว้มันมีอีกข้างบนนั่นน่ะ
รอพี่แป๊บนิดเดียว
จ่าลงมาช่วยข้างล่างแป๊บหนึ่งตายหมดหรือ ยัง
Watch out!
ยังเหลือเหรอไปเลย เฮ้ยอยู่ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปกันเลยสิวะ
ข้าอยู่สูงกว่าเจ้านะอนาคิน
มันจบแล้วอนาคิน ข้าอยู่บนที่สูงกว่า
หมดหมด เจออนาคินแคนโนบี
เด็กๆไปน้อง
อุ้ย เออ
Watch out!
ก้าวร้าวอีกแล้วนี่เดี๋ยวช่วยซ้ำเดี๋ยวช่วยซ้ำ บ้งโดนหนึ่งนัด บ้ง โอ้ยเกาะแตกเดี๋ยวแป๊บนึง
Marked a location.
เก็บเสื้อเกราะใหม่ก่อน กี่คนแล้วเหลือ สี่ปะ ขึ้นรถขึ้นรถ แมนโอ้วันนี้โคตรเดือดเลยคนอย่างเยอะวันเนี้ย อุ้ยเดี๋ยวจ่าพามาดูบ้านหลังนี้นะทุกคน บ้านหลังนี้มันมีห้องเชือดนะทุกคนมาดูนี่เร็ว เคยเห็นห้องเชือดหรือยัง นี่อยู่นี่ นี่คือห้องเชือด
Marked a location.
เฮ้ยนี่มันคือห้องเชือด หาคนมาเชือดเร็ว อย่าตื่นเต้นนะทุกคน ทำตามแผนทำตามแผน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ โอ้ยโดนยิงโดนยิงโอ้พลุนพลุนพลุน อ๋อยิงกันเองยิงกันเอง อยู่ที่เดียวกันเลย เฮ้ยใครปาระเบิดผิด <laughs> มีคนปาระเบิดผิด อ๋อนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยติดอะไรอ่ะ อือ กระโหลกล้าวเลยจังหวะนี้ เหลือคนเดียวคอรอ
Huh?
กินไก่แล้วอย่างเงี้ยกินไก่แล้วกินไก่แล้ว อีกคนนึงน่าจะนอนหมอบเป็นงูแถวนี้นะ เดี๋ยวเราจะจับงูตัวนี้มาทำแกงงู เฮ้ย เอ้ยเอากระทะไปปาทุกคนเอากระทะไปปา เขาใช้ ยู เอ็ม พี เองเอากระทะปาเลย รอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยคนนี้เนี่ย กระทะไปปาหัวกระทะไปปาหัวอยู่ไหน อ๋อนี่ไงนอนอยู่ อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวจะเอากระทะปาหัวเอ้ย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 กระทะอยู่ไหนกระทะ นี่เนี่ยโอ้โห เอ๊กินไก่แล้ว